สวัสดีครับ Nok BangBo ครับ วันนี้มาเล่น Fortnite อีกแล้ว นี่เอาเอา skin ใหม่มาครับซื้อนานแล้วครับ ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไร แต่สวยดี เสื้อมันสะท้อนแสงตอนคืน รองเท้าก็สวย โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ skin ที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วครับ วันนี้เลือกเอามาเล่นสักหน่อยครับ เป็นตัวในเกม Fortnite โดยตรงเลย ไปลงที่เก่าเวลาเดิม ที่อื่นลงไม่เป็นเลยจริงๆนานๆจะลงทีที่อื่น ตอนถ้าฉากตอนคืนนี้เรียกตีนดีหายเลย เสื้อกับรองเท้าจะท้อนแสง ไปลง จุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด เก็บปืน เด็ด เฮ้ยวันนี้ผลม่วงว่าโอ้ปืนโหลดไอ้เหี้ย เอ๊ะเอ๊ะ มันไม่ใช่ยานเวเดอร์นี่หว่า มันคือคนยิง ยิงห้าโอ้ยสี่ห้าไอ้สัตว์มึงตาย ล่าก่อน จะไปไหน อยู่นั่นนี่เอง จะกระโดดเข้าหลุมวาร์ปเหรอเรียบร้อย ดีนะเห็นก่อนแต่เห็นที่หลังไม่แน่อาจจะตาย เสื้อสวยดีอะชอบอะ โอ้โหตอนคืนเด่นชิบหาย เล่นเกมนี้พยายามหา skin ตัวละครที่มันใส่ชุดสีดำไว้แม่งได้เปรียบ แม่งมองไม่เห็นนะ บางทีบางทีงงตัวเองก็มี แม่งดำจัด เติมชิวครับขวดใหญ่ ขวดเล็กหาไม่ได้เติมขวดใหญ่ก่อน เมื่อกี้เจอตีน เจอคนแล้ว <laughs> คน เติมไว้ก่อนเติมไว้ก่อน นั่นไงยิงเวเดอร์อยู่งั้น โอ้โดนเวเดอร์ฆ่าแล้วมั้งว่า เก็บของที่ฝ่า เสียเวลามานานแล้ว ว้าวลูกซองม่วง ไอ้เหี้ยนั่นไม่มีอะไรเลย ป้อยอ้าวไม่ถึง วาร์ป ไม่ลงข้างล่างแม่งแล้ววันนี้ไปเลยดีกว่า เพราะเมื่อกี้มีคนยิงเวเดอร์อยู่ เราจะมาหลอยมันจากข้างบน เห็นเวเดอร์เดินตรงนี้ มีไหมวะ มีใครได้ยินฉันไหมฉันอยู่บนนี้จ้า เสียดายไอ้ skin ของ Fortnite แต่ตัวแม่งหุ่น รูปร่างไม่เหมือนกันหมด เฮ้ย ปืนพลุ เก็บ วันนี้ตอนที่หนึ่งให้ได้อ๋อ sniper ฟ้าเก็บมาก่อน ฮิป โอ้ ชิวถังใหญ่ ปาเลย ไม่สนใจแล้ว เอาให้เต็มไว้ก่อน ซองเขียวไม่เอาแล้ว เรามีม่วงแล้ว ชิวขวดใหญ่เก็บมา เอาไว้เป็น spare กระสุน ลังเครื่องมือกระสุนกันชน ไม่เอา ไม่มีที่เก็บ ปึ๊บ ลงล่าง กด bounty เลย เก็บกระสุนก่อน ไม่มีอะไรแล้ว ไป ไปปั๊มดีกว่า วับ สวยอ่ะเหี้ย เสียดายหุ่นแม่งซ้ำกันหมดไอ้เหี้ยแม่งมาทรงเดียวหมดเลยไอ้เหี้ย มันจะไม่เหมือนพวกตัวละครจากจากเกมจากหนังแม่ง มันจะเอารูปร่างจาก ตัวจริงๆมาเลยอ่ะ นี่แม่งมาหุ่นทรงเดียวกันหมด แต่เสื้อกางเกงมันสวยดิ ดูรองเท้าอ่ะ มันคืนนี้โคตรเท่ เรียกตีนดีชิบหาย โอเคมียางแล้วกันชน มาเก็บเงิน ไม่มีเงิน เก็บกระสุน เราจะไม่เก็บรายละเอียดมากครับ เสียเวลามามากแล้วไปดีกว่า ไปหา bounty กัน โอ้อยู่ตรงบ้านคนรวย ไปทำ quest กดกิ่งแง่ๆเลย หาคนมาเต้นด้วยดีกว่าวันนี้ อ้าว bounty ตายหาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวต้องไปดูด้วยใครเป็นคนฆ่ามัน ก่อนอื่น เก็บสลิงก่อน เอาไว้ใช้ฉุกเฉิน ยื้อ นั่นไงมียิงอยู่ อ๋ออย่าอยู่ตรงโรงไม้ดีกว่า สามหัศจรรย์มาแล้วจ้า ปัง ปัง เรียบร้อย มีตัวเดียวเหรอ ไม่น่าจะมีตัวเดียว โอ้ อยู่ตรงท่าเรือ ไป สาวมหัศจรรย์ โอ้ ไอ้เหี้ยชนไม่เข้า เออ ยิงยิงยิงเออ ไม้มันกันกระสุนได้ไว้ดีเว้ย ยังไม่มีระเบิดเต้นวะ เอาพลุไฟไปแดกก่อน ร้อนดีไหมล่ะ ปัง เรียบร้อย ไม่มีอะไรละ หาย เรามีชิวขวดหนึ่งนี่หว่า ดีโลกระสุน แดกก่อน เฮ้ย เดี๋ยวค่อยกินก็ได้วะ อันตรายแถวนี้ไปก่อน เพราะเสียงปืนเนี่ยมันจะเรียกตีนมา ดูขนาดนั่งอยู่รถยังเห็นเลยอ่ะ เสื้อแม่งเรียกตีนดีใช่ไหม แต่แม่งสวยอ่ะ วันนี้ฉันต้องคว้าที่หนึ่งไม่ได้ ไม่มีอะไร ไปกดชิวไปกดบอลตี้ตรงนี้พอ มีให้กดหนึ่งอัน แอดจอด หีบ เฮ้ย ระเบิดเต้น เอาไงดีวะ เอ้ย แดกชิวเลย จะได้เก็บระเบิดเต้นได้ เต้นคนเดียวมันเหงา ต้องมีเพื่อนเต้นด้วย เดี๋ยวไปหาเพื่อนเต้นกันดีกว่า เต้นคนเดียวมันเหงาจัง นี่เจอคนเต้นด้วยแล้ว จะหนีไปไหน มาเต้นกับฉันก่อน ฉันมาเพื่อเต้น มาเต้นกันดีกว่า โอ้ย เรียบร้อย ปังเดียว โอ้ มันยิงยางกูแตกเลยไอ้สัตว์ แม่ง เดี๋ยวไปตรงเหมือง เหมืองมีบาวตี้ จะไปรอดไหมเนี่ย ยางแตกนี่ถ้าฝืนไปนี่ ลดพลังของรถลดเรื่อยๆนะ มันไม่ใช่ว่านี่นะนี่มองตามแตกแล้วไอ้สัตว์ ถึงไหมเนี่ย โอเค ถึง กดบาวตี้เลย มีให้เลือกสองแบบครับ เต้นแบบสนุกสนาน กับเต้นเพราะร้อนตีน จะเอาไหน นั่นยิงตรงนั้นกูว่าบาวตี้แม่งอยู่นั่นแหละ โอ้โหแม่งช้าเป็นเต่าเลยสัตว์ มันโดน nerf ป่ะเนี่ยไอ้รถ รถเนี่ยเมื่อก่อนแม่งโคตรโกงเลยแม่งขับ ไวแล้วก็ชนทีเดียวตายเลยนะ อยู่ไหนวะโอ้อยู่ตรงพุ่มไม้เองอยากเต้นแบบไหนจ๊ะ ที่อ้าว หลบเหรองั้นเต้นแบบร้อนๆแล้วกัน เต้นแบบร้อนตีน เอาระเบิดเต้นไป เต้นซะ เต้นซะเดี๋ยวไม่ได้เต้นเรียบร้อย โอ้ยลวกลวก โอ้ยแล้วกูจะวิ่งเข้ามาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เกือบตายเหี้ย เฮ้ยระเบิดเต้นเก็บมา เราจะไปหาเพื่อนเต้นกัน ยิงกันทำไม เราสามารถคุยกันดีๆได้ไม่ต้องยิงกัน แลกมิตรภาพด้วยการเต้นครับ แต่ตอนนี้คงจะตายแล้วรีบไปก่อน ไอ้เหี้ย เร็ว โอ้โหรถแม่งโคตรอืดเลยไอ้สัตว์เอ้ย แม่งถึงไม่ค่อยมีใครใช้กันเนี่ยนะมันต้องใส่ยางใหญ่ด้วยไง เดี๋ยวเพิ่มเลือดตรงนี้ก่อน เฮ้ยเรามีสลิงนี่หว่าไอ้สัตว์ลืมลืม ไอ้เหี้ยลืมได้ไงนะ เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน พอไม่ไหวแล้วไป กระดอไอสัตว์เอ้ย พลาดพลาดพลาด มือใหม่มือใหม่ เพิ่งหัดใช้ ถ้าใช้คล่องยังโคตรมันอ่ะ ไป เมื่อกี้ไม่ใช่บาวตี้ด้วยไอสัตว์บาวตี้อยู่นู่น อี ไป เหมือนมีคนยิงใส่ เหมือนมีคนยิงใส่โอ้เฉียวตูดไปนิดเดียว อยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้น ยิงฝังห้าสิบห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบตายปังปังโอ้ยแปดสิบสี่สิบ ปังคากาชิเหรอคากาชิถลายโดนให้ ตายคาที่ เดี๋ยวหลบก่อน ว่าจะไปบ้านหลังเล็กอะไอ้เหี้ยเช็คก่อนบ้านหลังเล็กต้องมียา ถ้างั้นกูไม่ได้ที่หนึ่งแน่ ต้องเสี่ยงละไอสัตว์ ไปดูบ้านหลังเล็ก ขอยาหน่อยนะจ๊ะ เร็วๆให้ไวทุบ ทุบ ฉันเป็นสาววัยรุ่น รักการเต้นครับหาเพื่อนเต้นก่อน โอ้แจ๋วแจ๋ว ได้ยา รอตายแล้ว ที่หนึ่งแน่ๆ ไปดูหีบนี่แล้วโอ้ชิวถังใหญ่ เติมเลยไอ้เหี้ยเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรอะ เล่นคนเดียวไม่ต้องเก็บไว้หรอก เติมแม่งเต็มไปหมด ไปทิ้ง sniper ไปแล้วเหี้ยเอ้ย ใครยิงวะอ้าว ได้ข่าวว่าหนาวไหมเหรอนี่ โดนต้นไม้ทับไอสัตว์ สมหน้าแม่ง เหี้ย โดนต้นไม้ทับตายสัตว์ตัวบาวตี้ด้วยเดี๋ยวไปปั๊มดีกว่าหารถกัน สลิงยังหมดแล้วไอ้เหี้ย ต้นไม้ทับหัวตายเหี้ยขี้แตก นี่มีรถมีรถเดี๋ยวหายางหายาง กันชนหาไม่ทันหรอก เอายางเดียวพอ ปั๊บ เรียบร้อยตอนนี้มีลูกซอง กระสุน ต้องหาเพื่อนเต้นก่อน มันจะจบเกมแล้วยังหาเพื่อนไม่ได้เลยเพื่อนเต้น ไอ้เมื่อกี้ก็ไม่รักดีกูสาให้เต้นเสือกยิงใส่กูซะ ตายขอบไป มันใกล้จะจบแล้ว เหลือไม่ถึงสิบตัว อู้ได้คิวสิบไว้วันนี้ บางทีบางทีผมว่ามันก็ใช่นะ ถ้าเราเล่นตัวละครที่แบบ เอาตัวละครที่แบบเราชอบมากๆมาเล่นมัน มันจะมีความรู้สึกว่า มันไงมันฮึกเหิมขึ้นอะ ถ้าเอาตัวละครแบบไม่ชอบน่าเบื่อมาเล่นเงี้ยทีมันก็ไม่มีกำลังใจจะเล่น โอ้ชิวหัวเล็กไม่เอาละ มีคนใจแล้ว อ่าปืนพลุปืนพลุ สลิงไม่ใช้ละทิ้งแม่งไอ้เหี้ย มันใกล้จะจบเกมแล้ว เอาไปเก็บมาทำเหี้ยอะไรอีกอะ ชิวถังใหญ่ เฮ้ยมีหีบ มีหีบข้างล่าง เพิ่มแม่งเลย ยังไงก็ยังเหลืออีกหนึ่งขวด ปิดประตูก่อน เอ๊ะ เดี๋ยว กูเหมือนได้ยินเสียงคน เหมือนได้ยินเสียงคนเดินบนหลังคา นั่นไงเต้นก่อนเต้นด้วยกันก่อน จะรีบยิงไปไหน มาเต้นด้วยกันก่อน มาเต้นด้วยกันก่อนจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนคะเต้นด้วยกันก่อนไม่เต้นยิง มิตรภาพไม่มีอยู่จริง เราอุตส่าห์จะสร้างมิตรภาพมันกลับยิงใส่กู เดี๋ยวเติมชิวก่อน ไอ้สัตว์ แม่งดีนะยินเสียงเดินกูกักกักวน ระวังรอชิมเต็ม เต้นแล้วหน่อย เต็มแล้ว แล้วเราไต่ขอบไป มีปืนพลุอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เหลืออีกสี่ตัวเอง หักเราไปเหลือสาม ไปไหนดีวะ ไต่ขอบตรงนู้นดีกว่าไอ้เหี้ย ไอ้ขอบ ม่วงไกลๆนี่แม่งเผื่อมีคนเจอคนหนีตายไอ้ขอบใกล้ๆไม่ค่อยมีใครอยู่ ไต่ขอบนี้ดีกว่า ไต่ขึ้นวนแม่งเลย มันใกล้จะจบแล้วเริ่มตึงแล้วไอ้เหี้ยอยู่อยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่นิ่งๆเนี่ยเป็นเป็นเป้า เราไม่รู้แม่งตัวไหนเล่นสไน เดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อน อืม น่าจะบังบังได้อยู่นะ ที่หนึ่งมาแน่ที่หนึ่งมาแน่เหลือสามตัวแล้วเหลือสองเหลือสองหักเราออกไป เดี๋ยวเช็คก่อน ปิ้งปอง นั่นไงเห็นแล้วอยู่ตรงนั้น เห็นแล้ว ไป มันก็เห็นเราแล้ว ชน ไอ้เหี้ยก็ไปไหนวะ ไอ้สัตว์เอ้ยมันก็ต้องกระเด็นไปข้างหน้าดิ โอ้โดนยิงโดนยิงโอ้ อุ้ย มันโดนตัวข้างบนสอยว่ะ ไอ้เหี้ย ดีดีนะไอ้สัตว์กะแล้วไอ้เหี้ยตัวบนแม่งมี sniper อ่ะ จะได้หายเย็น เอาไปสองลูกเลย เช็ค โอ้มันกระโดดลงมาข้างๆนี่ว่ะ อยู่ข้างๆนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยไมค์คราฟมาไอ้สัตว์เบื่อป่ะ แม่งเป็นปูนด้วยคราวนี้ไอ้เหี้ยเป็นปูนแม่ง พังยาก อีเรียบร้อยมึงโดนเต็มเต็ม เต็มเต็ม โอ้ย ลงมาแล้วลงมาแล้วเฮ้ยโหไม่เปลี่ยนปืนวะคุย ไอ้เหี้ย เสือไปถือยาสเปรย์ทำคุยอะไรวะโอ้เซ็งเลยเหี้ยได้ที่สองเลย ไอสัตว์เอ้ย เต้นกวนตีนเลยนะไอ้เหี้ย เซ็งเซ็งไปละคลิปนี้ บ๊ายบาย